สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้การสร้างงานสร้างอาชีพก็เป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดร้านอาหารหรือคาเฟ่หลาย ๆ คนก็เปิดกันไปแล้วทำให้ส่วนหนึ่งนะคะหันมาเปิดธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์มากขึ้น อย่างเช่นธุรกิจร้านสะดวกซักตอนนี้กำลังเป็นโมเดลธุรกิจที่ได้รับความนิยมค่ะ แต่ปัญหาหนึ่งที่ผู้ใช้บริการร้านสะดวกซักพบได้เป็นประจำเลย ก็คือไม่รู้ว่าตอนที่เราอยากจะซักผ้าเนี่ยจะมีเครื่องว่างหรือเปล่านะคะ หรือว่าเครื่องที่ซักอยู่ก่อนหน้าเราเนี่ยจะซักเสร็จเมื่อไหร่ วันนี้เฟิร์นก็เลยจะพาไปดูอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจร้านสะดวกซัก ที่เขามีการตรวจสอบการใช้งานแบบเรียลไทม์เลยค่ะ
ทำไมตอนนี้ธุรกิจนี้ถึงเป็นที่นิยม ต้องเข้าใจก่อนว่าเนื่องด้วยยุคนี้เนี่ย ทุกคนทำงานจันทร์ถึงศุกร์บางคนทำจันทร์ถึงเสาร์เสื้อผ้าเราก็มีตั้งเยอะเพราะบ้านหนึ่งอาจจะอยู่2คน1คน3คนเครื่องซักผ้าเรา1ถังเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ที่จะซักในครั้งเดียวได้และเครื่องที่บ้านซัก1ครั้งก็1ชั่วโมงใช่ไหมครับ1ตะกร้าไปตากอีกกว่าจะเสร็จเท่ากับวันอาทิตย์วันนั้นแล้วทั้งวันคุณไม่ได้พักผ่อนแต่ถ้าคุณมาร้านสะดวกซักคุณยกผ้ามาปุ๊บเอามาซัก30นาทีอบอีก30นาที1ชั่วโมงเสร็จแล้วเริ่มต้นที่ประมาณ100บาทซัก50อบ50อย่างนี้ประหยัดเวลาทำให้เวลาว่างของคุณเนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้มีความสุขนั่นแหละครับถึงทำให้คนหันมาเปิดธุรกิจนี้และลูกค้ามาเริ่มใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราธุรกิจเรานะครับเปิดมาแล้วมีทั้งหมด150สาขานะครับก็ลูกค้าก็ตอบรับดีมาก ธุรกิจนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูจากต่างประเทศแล้วเขามีมาเป็น10ปีแล้วและถ้าดูจากเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นมาเลเซียเนี่ยเขามีอยู่ 3,000 ถึง 4,000 สาขานะครับแต่ประเทศไทยเราเนี่ยมีประชากรเยอะกว่าเขาตั้งหลายเท่ามีพื้นที่ใหญ่กว่า แต่เรามีแค่ 1,000 สาขาเราสามารถเติบโตได้ถึง 6,000 ถึง 7,000 สาขาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยในการลงทุนธุรกิจนี้เฉลี่ยเนี่ยครับขึ้นอยู่กับ location แต่ว่าธุรกิจนี้ลงทุนแล้วกี่ปีคืนทุนนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน3ปีนะครับผม ของเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นคือที่ว่าสามารถจ่ายเงินได้3ช่องทางนะครับช่องทางแรกคือผ่าน QR code นะครับผมซึ่งเปิดแอปธนาคารก็สามารถยิง QR code จ่ายเงินได้ช่องทางที่2ก็คือผ่าน application นะครับซึ่งเปิดแอปสามารถเช็คเครื่องว่างนะครับแล้วก็จ่ายเงินผ่าน application มี noti แจ้งเตือนช่องทางที่3คือช่องทางปกติที่ทุกคนใช้เหรียญนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ได้จากลูกค้าที่ลูกค้าเวลามาที่ร้านสะดวกซักสามารถได้ส่วนเจ้าของที่จะลงทุนกับร้านสะดวกซักเนี่ยก็จะสามารถรับรู้รายได้เรียลไทม์สามารถมีหลังบ้านให้เห็นว่าตอนนี้รายได้ของเราเนี่ยวันนี้เท่าไหร่แล้ว
และเพราะการขยายตัวของเมืองนะคะทำให้ตอนนี้มีธุรกิจร้านสะดวกซื้อทั้งแบบที่เป็นแฟรนไชส์แล้วก็ไม่ใช่แฟรนไชส์เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แต่สินค้าที่นำมาขายส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก วันนี้เฟิร์นก็เลยจะพาไปดูอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจ vending machine นะคะ ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจรูปแบบใหม่มาฝากกันนะคะทำให้ผู้ซื้อนั้นสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
ธุรกิจของ vending machine ของ Serbox ของเราเนี่ยนะคะก็คือว่าทางบริษัทเราเนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายตัว vending machine ที่เราจำหน่ายแต่ตู้นะคะ แล้วส่วนสินค้าด้านในเนี่ยทางลูกค้าหรือว่าทางผู้ประกอบการที่มีสินค้าของตัวเองเนี่ยสามารถมาใส่สินค้าในตู้ได้เลย คือเราจะ customize นะคะตามขนาดสินค้าของลูกค้าได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม คอนโด หรือว่ารีสอร์ทขายสินค้าที่เป็นของใช้ที่นักท่องเที่ยวเขาต้องใช้ในตู้ก็มีเหมือนกัน หรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านซักผ้า 24 ชั่วโมง ก็จะขายสินค้าที่เป็นพวกเครื่องดื่มขนม หรือว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปขายสินค้าที่เป็นน้ำยาซักผ้าก็มีเหมือนกันนะคะ เราเป็นขายขาด เราดูแลตู้แล้วก็ service ตู้ให้ลูกค้าค่ะ ส่วนสินค้าเนี่ยคือลูกค้าก็ใส่เองได้เลยอย่างที่เรียนแจ้งไป ตู้ของเราทุกรุ่นคือออนไลน์ ไม่ว่าผู้ประกอบการจะทำธุรกิจอยู่ หรือว่าอยู่ที่ไหน หรือว่าเรามีจำนวนตู้จำนวนที่เยอะเนี่ยค่ะ สามารถเช็คออนไลน์ real time ได้เลย ตัวหน้าจอ touch screen 32 นิ้วค่ะเหมาะสำหรับลูกค้าหนูบางเจ้าเนี่ยเอาไปทำเกี่ยวกับโฆษณาเป็นหลัก แล้วก็หนึ่งเลยอยากจะสร้างแบรนด์ มีสินค้าที่จะขายในตู้แล้วนะคะ ยังสามารถทำในส่วนโฆษณาโปรโมชั่น แล้วก็ทำ marketing ไปในตัวได้ด้วย ธุรกิจตรงนี้ค่ะคือหนึ่งเลยได้รับความนิยมมาก สังเกตจากไม่ว่าจะเดินมาในงานนะคะ หรือว่าไปตามห้างหรือไปตามจุดต่างๆ เราจะเห็น vending machine เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีสินค้าที่ขายด้านในหลากหลายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผู้ประกอบการนะคะหลังจากที่เรามีวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ คือว่า 1 ผู้ประกอบการลด cost ในส่วนของคนลงไป คนเนี่ยอาจจะไปทำอย่างอื่นแทน แล้วก็เอา machine เข้าไป เพื่อหนึ่งเลยอะค่ะลด cost แน่นอน แล้วก็เหมือนว่าเป็นหารายได้เสริมจากตัว machine เพิ่มเติม รายได้ต่อเดือนเนี่ยก็คือโดยเฉลี่ยที่ลูกค้าเขาไปวางนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ 20,000 ถึง 40,000 บาท แล้วก็กำไรในตู้อะค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 15-20% สินค้านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ location แล้วก็สินค้าที่ลูกค้าเลือกใส่ด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่มีทักษะฝีมือในอาชีพต่างๆ แต่ว่ายังไม่มีพื้นที่ที่จะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเพื่อบอกเล่าถึงประสบการณ์หรือว่าความเชี่ยวชาญที่มีอยู่นะคะทำให้ลูกค้าเกิดความไม่มั่นใจในฝีมือ แล้วก็พลาดโอกาสที่จะมาใช้บริการไปอย่างน่าเสียดาย วันนี้นะคะมี application ตัวหนึ่งที่จะช่วยได้ค่ะ
แอปปักหมุดมืออาชีพนะครับก็คือ หรือเราเรียกว่าโปรพินนะครับก็คือ ง่ายๆเลยก็คือผู้ที่จะเข้ามาใน application ปักหมุดเนี่ยก็ต้องผ่านการประเมินนะฮะ ได้ประกาศนียบัตรคุณวิชาชีพ หรือเป็นมืออาชีพในอาชีพต่างๆ ซึ่งเรามีกว่า 800 อาชีพนะครับก็คืออย่างแรกเลยในกลุ่มของพวกอาชีพฐานรากกลุ่มเสริมสวยนะครับกลุ่มธุรกิจเสริมสวยหรือสตรีทฟู้ดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะในกลุ่มนี้ ประโยชน์ก็คือ ผู้ประเมินเนี่ยผ่านการประเมินได้เป็นมืออาชีพเนี่ยได้งาน ผู้ประกอบการได้คน แล้วก็ผู้บริโภคมั่นใจในความเป็นมืออาชีพนะครับ หลักการทำงานทั่วไปก็คือคนที่สมัครใน application ปักหมุดที่เป็นมืออาชีพเนี่ยสามารถจะปักหมุดได้ทั่วประเทศเลย อย่างเสริมสวยเนี่ยอย่างสมมติว่ามีคนที่ต้องการจะใช้บริการเสริมสวยที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อยู่กรุงเทพไม่รู้คือไม่รู้จักร้านเสริมสวยเลย และไม่มั่นใจเนี่ยเขาสามารถจะ search หาร้านมืออาชีพ ในเรื่องของธุรกิจเสริมสวยได้ที่หาดใหญ่สงขลา มั่นใจเพราะว่ามันเป็นมืออาชีพผ่านมาตรฐานอาชีพจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้วนะครับ การประเมินสมรรถนะนะครับเราเรียกว่าประเมินสมรรถนะมีอยู่ 3 ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือในเรื่องของ 1 คือความรู้ในอาชีพที่ต้องมี 2 ในเรื่องของปฏิบัติ แต่เราจะเน้นภาคปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าคุณวุฒิวิชาชีพเราเน้นในเรื่องของอาชีพวิชาชีพและการปฏิบัติประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ส่วนที่ 3 คือในเรื่องของการสัมภาษณ์ในที่นี้หมายถึงว่าการแก้ปัญหาหรือว่าประสบการณ์ในการทำงานจริง สามารถแก้ปัญหาหรือว่าการจัดการ ในอาชีพที่ตัวเองทำอยู่ได้ถูกต้องตามมาตรฐานอาชีพครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เราก็จะมีใบประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพนะครับสองก็คือมีใบรับรอง มาตรฐานอาชีพ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะมีอายุอยู่ประมาณ 3 ปี ผ่านประเมินจากเราแล้วแล้วได้มาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพแล้วเนี่ยเราสามารถจะเติมเต็มอะไรให้เขาได้บ้าง พอเราพูดคุยหลาย ๆ กลุ่มอาชีพ ก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของการทำตลาดการสร้างรายได้ อย่างเร็วที่สุดเราคิดว่าตัวที่ช่วยเขาได้เร็วที่สุดก็คือ innovation หรือว่านวัตกรรมใหม่ ๆ แล้วเราก็มองว่าสามารถอยู่ใน application แล้วผู้บริโภคหรือลูกค้าสามารถ search หาเขาแล้วเขาสร้างรายได้ให้เขาทั่วในทุกภูมิภาคทั่วประเทศเนี่ยอันนี้คือตอบโจทย์ในเป็นสิ่งที่เขาต้องการด้วยนะ แล้วก็ น่าจะตอบโจทย์
โมเดลธุรกิจใหม่ๆ สามารถเกิดขึ้นได้เพราะการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีนะคะทำให้ตอนนี้มีการนำระบบดิจิทัลหรือว่า AI เข้ามาใช้ในการสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจ และดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ ดังนั้นสิ่งที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องทำก็คือการเรียนรู้และก็ปรับตัวให้เท่าทันกับเทคโนโลยีค่ะ ทั้งหมดก็คือรายการ Innolife ในสัปดาห์นี้พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 10:40 น.ถึง 11 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ